สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Preeya Tarot นะคะ ในวันนี้นะคะ ช่อง Preeya Tarot นะคะ หัวข้อของเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ ของเพื่อนๆนะคะ ในการเดินทางสายจิตวิญญาณนะสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่2เด็กนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงธาตุราศีใดเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ เลือกรับเอาเฉพาะ สิ่งดีๆก็ได้นะคะ สิ่งไหนที่มันฟังแล้ว ดูเหมือน เป็นการบั่นทอนจิตใจก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ เลือกรับไว้เฉพาะข้อความดีๆ สิ่งดีๆนะคะ มาดูกันนะคะว่า ในวันนี้ นะคะ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนาะเกี่ยวกับการเดินทางสายจิตวิญญาณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอ มาดูพลังงานของเพื่อนๆในตอนนี้นะคะว่า พลังงานในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ โดยวันนี้นะใช้ไพ่ Soul Light Oracle นะคะ การเดินทางสายจิตวิญญาณ ในตอนนี้นะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่Inner Harmony นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่บ่งบอกถึงณตอนนี้นะพลังงานของเพื่อนๆอยู่ในช่วงของการ ปรับสมดุลนะคะการทำพลังงาน ให้มันเกิด ความ สมดุลนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการปรับ พลังงานภายในนะคะ ให้มันเกิด ความสมดุลเกิด พลังงานที่ มัน เหมือนกับ ให้พลังงานมันคงที่อะค่ะ มันอาจจะ อยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนพลังงานเพื่อที่จะ หาสมดุลนะคะ บางทีนะคะการปรับสมดุลพลังงานในตัวของเรานะคะอาจจะมีพลังงานอยู่ นะคะ จะเห็นได้ว่าตามหน้าไพ่นะมันเป็นครึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น มันอาจจะมีพลังงาน ทั้ง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดนะคะเราอาจจะต้องเหมือนกับ ทำพลังงานทั้งสองด้านให้มันมีความ มั่นคงมีความ เกิดสมดุลนะคะไม่เอ็นไม่เอียงนะคะมีความเท่าเทียมประมาณนี้เนาะอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนพลังงานให้เกิดความสมดุลนะคะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่ของ self identity นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกเรื่องราวของตัวเพื่อนๆนะคะที่อาจจะกำลังเหมือนกับตามหานะคะกำลังเหมือนกับมีความสงสัยนะคะอาจจะเกิดความสงสัยหรือกำลังหาความจริง หรือตามหาบางสิ่งบางอย่างนะที่มันมีอยู่ในตัวเพื่อนๆนะคะซึ่งมันอาจจะเหมือนกับเราสงสัยแต่ว่าเรายังหาคำตอบไม่เจอค่ะ มันอาจจะเป็นความลับนะคะอาจจะเป็นเหมือนกับปริศนาที่เพื่อนๆยังคงต้องหาคำตอบนะคะต่อมานะคะ ใบที่สามนะคะใบที่สามเป็นไพ่ Balance Your Energies นะคะเหมือนกับใบที่หนึ่งนะคะเหมือนกับจะบอกว่ามันภายในกับพลังงานนะคะมีความสมดุลนะปรับสมดุลพลังงาน และก็ปรับสมดุลพลังงานในตัวของเพื่อนๆนะคะมันอาจจะก็เหมือนกับไพ่ใบที่หนึ่งนะคะปรับสมดุลให้มันเกิดความปรับพลังงานให้มันมีความสมดุล มีความ balance แล้วก็มีพลังงานที่มันคงที่อะค่ะอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนพลังงานให้มันเกิดความสมดุลนะคะแล้วก็ไพ่ใบที่สี่นะคะ Heart Awakening เป็นไพ่บอกถึงหัวใจนะคะตื่นรู้นะคะเป็นหัวใจที่ตื่นรู้แล้วนะคะณตอนนี้เนาะมันอาจจะบ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งในใจของเพื่อนๆก็ได้นะคะ อาจจะ เป็นเหมือน การ เปิดโอกาสนะคะ การ เปิดใจให้กับ ความรักครั้งใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะ ในอดีตเพื่อนอาจจะ มีบาดแผลทางด้านความรักใช่ไหมคะณตอนนี้หัวใจเพื่อนๆนั้นนะคะมันอยู่ในช่วงของการเปิดรับ นะคะเปิดใจ รับพลังงานของ ความรัก ที่แท้จริงนะคะเป็นการเปิดใจยอมรับ พลังงาน ใหม่ๆนะที่กำลังจะเข้ามานะอยู่ในช่วงของการเปิดใจนะ อาจจะเคยมีบาดแผลนะในเรื่องของความรักเนาะอาจจะเป็น ความรักที่มันเหมือนกับเราไม่สมหวังนะผิดหวังกับความรักครั้งเก่าในตอนนี้เพื่อนๆนะคะหัวใจเพื่อนๆพร้อมที่จะตื่นรู้เปิดใจยอมรับที่จะรับรักครั้งใหม่แล้วนะคะHeart of the Cosmos นะคะ เป็นการเชื่อมต่อ ระหว่างพลังงาน ของ จักรวาลนะคะ เหมือนกับ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ รวมหัวใจอะค่ะอันนี้พูดให้เข้าใจง่ายนะ มันเหมือนกับเป็นการเชื่อมต่อ ที่เกิดขึ้นจากใจนะคะระหว่างจักรวาลกับใจของเพื่อนๆนะณตอนนี้การเชื่อมต่อนั้นมันเหมือนกับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับ จักรวาลนะคะณตอนนี้ คอยสังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ลักษณะตัวตนหรือพลังงานของเพื่อนๆในวันนี้ที่อ่านไปทั้ง5ใบ นะคะ มันเกิดขึ้นไหมนะคะอันนี้คือ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ5ใบ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ณตอนนี้ มีอะไรที่ เกิดขึ้นบ้างนะ มาดูไพ่ทาโร่ก่อนก็ได้นะ สถานการณ์ณตอนนี้ มีอะไรเกิดขึ้นขอครูบาอาจารย์ เชื่อมต่อ บอกกล่าวนะคะผ่านไพ่ ทาโร่สำหรับนี้นะ สามดาบมาเลยค่ะบาดแผลเก่าๆบาดแผล นะ ไพ่สามดาบนะคะเป็นไพ่ธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุม ความเจ็บปวดนะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะเพื่อนๆอาจจะเคยพบเจอนะคะความผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะไพ่สามดาบเป็นไพ่ของความเจ็บปวดที่เกิดจาก รักที่ไม่สมหวังหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ ความรักนะคะ อาจจะ มีอดีตในเรื่องของความรักที่มันไม่ค่อยดีเนาะมีบาดแผลต่อมาค่ะไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มัน เป็นไพ่ของ คนที่มี เซนส์นะคะญาณสัมผัสชัดเจนนะคะเป็นคนที่ เหมือนกับ มีพลังงานสองด้านนะพลังงานทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างในตัวนะลึกลับ นะเป็นพลังงานของ คนที่ มีความลึกลับมีความน่าค้นหาอยู่ในตัวนะคะ เป็นคนที่สามารถเชื่อมต่อ ระหว่างโลกจิตวิญญาณแล้วก็ โลก มนุษย์ปกติได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเซนส์สัมผัสอาจจะชัดเจนนะ มากขึ้น ในตอนนี้เนาะ ต่อมาค่ะไพ่ Six of Cups นะคะ ไพ่ห้าถ้วย ไพ่หกถ้วยขออภัยค่ะ ไพ่หกถ้วย นะคะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับ ของธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกแล้วก็มีน ไพ่หกถ้วยมันเป็นไพ่ของ การได้รับมอบนะคะ การได้รับมอบอาจจะเป็น รับมอบของขวัญของรางวัลนะคะ บางอย่าง นะ อาจจะ เป็นเหมือนกับ ของเก่าของเดิมก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะกำลังได้ รับมอบบางสิ่งบางอย่างจากเบื้องบนนะคะจาก ครูบาอาจารย์ก็ได้นะมันเป็นของเก่าที่เหมือนกับ มีมา จากอดีตภพชาติเก่านะ ไพ่ Four of Pentacles นะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ <coughs> ธาตุดินมังกรพฤษภแล้วก็กัน ไพ่สี่เหรียญมันเป็นไพ่ของการกอดการยังปล่อยวางบางเรื่องยังไม่ได้นะ ก็อาจจะเป็น เรื่องราวของบาดแผลความรักที่ เพื่อนๆอาจจะยังคงคิดถึงนะยังคงปล่อยวางมันยังไม่ได้เนาะ อาจจะมีบาดแผลในเรื่องของความรักที่มันเหมือนกับ ยังปล่อยวางยังยึดอยู่ ยังกอดไว้แน่นนะคะ แล้วก็ไพ่ Page of Pentacles นะคะไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะ กำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะโอกาสทางด้าน การเงินเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ อาจจะมีการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันเหมือนกับ จะได้ผลการตอบรับที่ดีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องการเงินเกิดขึ้น มีโอกาสทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะ The Devil นะคะต่อมาไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นะเป็นไพ่ของคนราศีมังกร เป็นไพ่ที่บอกถึง มันเป็นไพ่สามดาบนะคะ ตรงกันกับ The Devil แสดงว่าสิ่งที่เพื่อนยังกอดยังไม่สามารถปล่อยวางได้คือ เรื่องบาดแผลนะยังไม่หลุดพ้นจากพันธนาการของ บาดแผลทางด้านความรักนะคะยังกอดไว้นะอันนี้เลยใช่เลยเนาะ ยังคง มีความคิดยังคงยังปล่อยวาง ยังกอดแน่นเลยนะคะ บาดแผลทางด้านความรัก ต่อมาค่ะไพ่ Seven of Pentacles นะคะไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภแล้วก็กันย์ เป็นไพ่ของการรอคอยผลลัพธ์นะคะอาจจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ยังรอคอยอยู่ว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ลงมือทำไปนะคะมันจะเกิดผลเป็นอย่างไรกำลังรอคอยอยู่ ต่อมาค่ะไพ่แปดไม้เท้านะคะ Eight of Wands นะคะไพ่ ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เป็นไพ่ของเหมือนกับ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะ อาจจะมีการได้รับมอบนะคะการได้รับมอบของเก่าของเดิมที่ มันเหมือนกับจะเข้ามาแบบ กระทันหันแบบเราไม่รับรู้ไม่ทันตั้งตัวนะคะอาจจะเป็นการรับมอบ แบบกระทันหันทันด่วน ต่อมาไพ่ Six of Wands นะคะ พลังงานของ เนี่ยค่ะบาดแผลทางด้านความรักที่เพื่อนยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ ไพ่ หกไม้เท้านะมันเป็นสัญญาณที่ดีนะเป็นสัญญาณของการได้รับชัยชนะนะคะแสดงว่าเพื่อนๆจะสามารถที่จะปล่อยวางมันได้เนาะ สามารถปล่อยวางหรือเคลียร์นะเคลียร์สภาวะของบาดแผลทางด้านความรัก นะ ได้ มาเลยค่ะไพ่ Knight of Cups ข่าวดีจริงๆ เป็นการ เคลียร์ นะ อัปเดตสถานการณ์ณตอนนี้ ของเพื่อนๆก็คือ สถานการณ์ของเพื่อนๆคือ เพื่อนๆจะสามารถ เคลียร์สภาวะ ความคิดในเรื่องของ เรื่องราวความรักในอดีตบาดแผลเก่าๆบาดแผลทางด้านความรักนะคะเพื่อนๆจะสามารถเคลียร์ได้นะคะได้รับชัยชนะ รวมไปถึง สิ่งที่เพื่อนได้ลงมือทำนะคะ อาจจะ เป็นในเรื่องราวของ จิตวิญญาณนะคะเป็นบางเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ลึกลับนะคะ มันจะมีผลตอบรับที่ดีนะ จะได้รับชัยชนะแล้วก็ การเงินนะคะที่บอกว่ากำลังรอคอยอยู่นะตอนนี้ค่ะกำลังจะได้รับข่าวดีกำลังจะมีคน มีกัลยาณมิตร มีคนนำข่าวดีมาให้นะคะ อาจจะเป็น ข่าวดีอะไรไม่รู้แหละแต่มันจะทำให้การเงินในอนาคตดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การได้รับมอบนะของเก่าของเดิม นะมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ อันนี้คือสถานการณ์จากไพ่ทาโร่10ใบนะคะ อันนี้คืออัปเดตสถานการณ์10ใบจากไพ่ทาโร่เนาะ ก็สถานการณ์เด่นๆนะคะเมื่อกี้สามารถเคลียร์บาดแผล ทางด้านความรัก ในอดีตได้แล้วก็กำลังจะได้รับมอบของเก่าของเดิมรวมไปถึงกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ จะ บอกถึงสถานการณ์ นะคะ ในตัวเพื่อนๆนะตอนนี้ว่าอย่างไรเนาะPeace นะคะPeace มันหมายถึงความสงบนะคะ อิสระเสรีก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของ เหมือนกับ ต้องการที่จะอยู่เงียบๆนะ อาจจะเหมือนกับปล่อย ความคิดให้มันเป็น อิสระนะเหมือนกับ ไม่อยากจะ เหมือนไม่อยากจะอยู่ในกรอบนะ อยากจะมีอิสระทางด้านความคิด อยากจะ อยู่กับความสงบ กับตัวเองนะอยากอยู่ในช่วงของการ อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวอยาก อยู่เงียบๆนะคะMessage in a bottle นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ ข้อความนะ อาจจะเป็นข้อความที่จักรวาลอยากจะสื่อสาร ถึงเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้อความที่จาก อาจจะฝันนะมาจากทางความฝันนะ หรือAngel Number นะ ตัวเลขที่เราเห็นซ้ำๆบ่อยๆหรือบางทีเราดูคลิปนะในช่อง YouTube อาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะคลิปนี้มันใช่มันเหมือนกับ เรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็คอยสังเกตนะคะว่ามันอาจจะเป็นข้อความที่จักรวาลนะอยากจะ สื่อสารกับเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ A Change in the Wind นะ การเปลี่ยนแปลงในสายลมนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะเหมือนกับ มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนเกิดขึ้นนะ มันเหมือนกับ สิ่งที่มันไม่ใช่ค่ะมันกำลังจะถูก เคลียร์ออกนะลมพัดปลิวออกไปจากตัวเพื่อนๆนะ อยู่ในช่วงของการเคลียร์นะเคลียร์พลังงานที่มันไม่ใช่นะพลังงานลบพลังงานมืดพลังงานอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ เป็นผลที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีค่ะ มันกำลังถูกเคลียร์ออกถูกลมพัดปลิวออกไปนะคะเป็นพลังงานที่ เหมือนกับ เป็นพลังงานที่มันทำให้การตื่นรู้ของเราการเดินไปข้างหน้าของเราสะดุดนะคะมันจะถูกเคลียร์ออกไปเนาะBridge นะคะ ไพ่ของการทำสมาธิการ อยู่กับลมหายใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการ ทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของครูบาอาจารย์ให้มากขึ้นนะคะ อาจจะ อยากเหมือนกับเรามีคำถามเกิดขึ้น นะคะสมาธิ จะทำให้เราได้รับรู้ถึงคำตอบจากครูบาอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะต้อง ทำสมาธิให้มากขึ้นนะคะอยู่กับความสงบ เนาะ เพื่อที่จะ หาคำตอบนะคะ นะ community นะคะเป็นไพ่ที่บอกถึงการสื่อสารการเชื่อมต่อเชื่อมโยงนะ อาจจะมีการ เหมือนกับ มีกลุ่มมีทีมเนาะ ในช่วงนี้อาจจะพบเจอกลุ่มพบเจอทีมใน เพื่อนๆที่ อยู่ในเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะอาจจะมีการสื่อสารการเชื่อมโยงกัน นะคะภายในกลุ่มทีมนะคะแสดงว่าเพื่อนไม่ได้เดินทางคนเดียวนะมีกลุ่มมีทีมนะคะทำงานเป็นหมู่คณะ นะคะในการ อาจจะ รวมไปถึงการทำภารกิจด้วยนะคะ อันนี้คือ ทั้งหมด นะคะตาม หน้าไพ่5ใบนะคะ อัปเดตสถานการณ์ณตอนนี้ของเพื่อนๆอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงตัวตนนะคะการปล่อยวางพลังงานที่มันไม่ใช่พลังงานที่มันไม่ ตอบโจทย์ กำลังจะถูกปล่อยออกไปนะถูกกำจัดถูกขจัดออกไปแล้วก็ รวมไปถึง การสื่อสารจาก จักรวาลนะ อาจจะได้รับสายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เห็นตัวเลขซ้ำๆจากความฝันนะคะ รวมไปถึง อาจจะมีการ ทำสมาธิ นะคะ ฟังเสียงข้างในให้มากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เราอยากได้คำตอบนะคะมันอยู่ข้างในนะคะไม่ต้องไปหาจากที่อื่นนะคะอยู่กับภายในตัวของเพื่อนเองนะ สงสัยหรือมีคำถามมันจะ เราไม่ต้องไปหาคำตอบจากที่ไหนเลยค่ะ ครูบาอาจารย์คอยแนะนำเราอยู่แล้วขอเพียงแค่ เราเปิดใจแล้วก็ ทำจิต ทำสมาธิให้นิ่งนะคะเราจะได้ทุกคำตอบที่เราต้องการหรือที่เรา กำลังหาคำตอบนั้นๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ ความ มีอิสระนะความสงบ นะคะในตัวเพื่อนๆณตอนนี้ สถานการณ์ณตอนนี้ทั้ง5ใบนะ ก็ วันนี้ คลิปอาจจะไม่ยาวนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะคะสิ่งไหนดีก็น้อมรับเอาไว้นะคะสิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านเลยไปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ